บ่มีไปยัดเข้าอีกทางนั้น
บ่มี มันมีน้อย
โอ้ย เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง กบ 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 เอาอาหารให้กบเด้อค่ะเด้อ กบ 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 ให้อาหารกบจ้ะ ให้อาหารกบ เอ้า แม่นหยังอีกอันนี้ กบอีกแล้วเหรอ ลูกมันเหรอ อ๋อ กบเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ โล 100 โล 100 ใครสนใจทักมาจ้ะ โล 100 แต่ก็ส่งไม่ได้หรอกค่ะ กบค่ะ ให้ดูเฉยๆ จ้า ลูกกินหลายเด้อหนู ค่าอาหารมันแพงค่ะ อย่ากินหลายเด้อลูกๆ เอ้ย อาหารแพงจ้า น้องกะก้า ให้อาหาร ให้อาหาร โอ้ย กินหลายแท้บ่อนี่ รอดเกือบทุกตัวพี่น้องเอ้ย มีแต่กบคนนี้ ฟังเสียงพี่น้อง กินหลายเด้อลูกๆ เด้อ ค่าอาหารแพงจ้า เว้นมื้อเด้อพี่น้อง ให้กินมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นให้อีก มื้อละสองเทื่อจ้า ให้บ่ไหวก็หลายโพด กระสอบหนึ่งก็ 500 กว่าบาท นี่อีกบ่อหนึ่งนะคะ นี่ก็บ่อหนึ่ง นี่ก็บ่อหนึ่ง นี่บ่อหนึ่งจ้า มานี่อีกบ่อหนึ่งจ้า เพราะว่าเรากั้นปูนไง นี่กั้น คักๆ อันนี้บ่อนี้มันกบบ่โตก็เลยแยกออก มาเบิ่งอีกจ้า เบิ่ง อันนี้ก็อีกค่ะ นี่รุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้า มาเบิ่งตัวบ่ใหญ่นี่พี่น้อง แยกออกไว้ถัง มันบ่ใหญ่ มาเบิ่ง เจ้า เนี่ยตัวนี้ยังน้อยอยู่พี่น้อง มันบ่โตอันนี้เนาะ มันบ่เห็นค่ะ บ่เห็นค่ะพี่น้อง เบิ่งบ่อนี่ นี่บรรดานี่บ่อนี่ใหญ่ที่สุด บ่อนี้หลายกว่าหมู่ ยังไม่โตค่ะ ไม่หวานจ้า มันยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ นี่เอานี่กั้น แมวจะลงมากิน ถ้าเฮาบ่เอาอันนี้ ใส่ลงไปกิน โอเคจ้า นะคะ จะขายได้ไหมเนี่ย กบ เลี้ยงดูค่ะ ลองเลี้ยงดูเนาะ โอเคจ้า เจอกันใหม่นะจ้า